ทุกคนสวัสดีครับใน tutorial นี้ผมจะพาทุกคนไปดูที่การใช้งาน Fire Detection System หรืออุปกรณ์ตรวจจับอัคคีภัย โดยสร้างจาก Raspberry Pi Pico ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติที่มีการตอบสนองต่อเหตุการณ์เพลิงไหม้เพื่อรักษาความปลอดภัยรอบๆตัวคุณ ในโปรเจกต์นี้ทางเราใช้ Robo Pico คู่กับ Pi Pico เซนเซอร์ตรวจจับเปลวไฟหรือ Flame Sensor และปั๊มน้ำขนาดเล็ก ใน tutorial นี้ทางเราได้ใช้โปรแกรมในการพัฒนาเป็น Thonny Editor และ CircuitPython ใช้ในการเขียนโค้ดสำหรับโปรเจกต์ในครั้งนี้ แต่ถ้าหากคุณยังไม่คุ้นเคยกับ Thonny สามารถไปดูวิดีโอนี้เพื่อเริ่มต้นการใช้งานเบื้องต้นได้ โดยคลิปจะอยู่คำอธิบายด้านล่างนะครับ ใน Thonny Editor ให้เปิดไฟล์ code dot py ขึ้นมา แล้วเรามาเริ่มเขียนโค้ดกัน อันดับแรกเราทำการกำหนดค่ากับขาของเซนเซอร์ทั้งสองตัว คือเซนเซอร์ตรวจจับเปลวไฟและปั๊มน้ำ หลังจากนั้นจะทำในส่วนของการ loop โค้ด ให้เราทำการตรวจสอบเซนเซอร์ตรวจจับเปลวไฟและตรวจจับเพลิงไหม้ เมื่อเซนเซอร์ได้ตรวจจับเปลวไฟพบ ปั๊มน้ำจะทำการเปิดการทำงานเป็นเวลา ห้า วินาที จะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนและหลังจากนั้นจะหยุดการทำงาน ซึ่งคุณดัดแปลงโค้ดเพื่อเพิ่มเสียงของ buzzer ขึ้นมาได้ หรือแจ้งเตือนผ่าน Telegram ก็ได้เช่นกัน สามารถไปดู tutorial อื่นๆ เพิ่มเติมได้เพื่อนำไปพัฒนาต่อและปรับปรุงให้ดีขึ้น นี่คือทั้งหมดสำหรับ tutorial ในครั้งนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Cytron ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ